สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้าวันนี้ก็รู้แต่ว่าเป็นวันอังคารนะทุกคน ตรงกับวันที่อะไร 20 เมื่อวาน 21 เหรอ 22 เนาะ ก็พอดีจะขึ้นอัดวิดีโอไว้ ว่าวันนี้เราจะไปทำอะไร เพราะความจำเราไม่ค่อยดีทุกคน <laughs> ความจำทำไมไม่รู้สั้นจังเลย เป็นคนขี้หลงขี้ลืมแบบ บอกไม่ถูก แล้วทีนี้ เพื่อนๆ คุยกับเพื่อนๆ เนาะ ปรึกษา พอดียายอ้อยเป็นคนที่ถ้ารู้สึกว่าในร่างกายมันไม่โอเคอะ มันไม่เหมือนเดิมนะทุกคนเนาะ ยายก็ <coughs> ตอนเนี้ยคือเคยสอบถามกับหมอโรงพยาบาลไปแล้วว่า เราจะใช้สิทธิ์เบิกคืนได้ไหม ถ้าเรามาตรวจสุขภาพร่างกายประจำปี แต่ทีนี้เขาบอกว่าไม่ได้ เบิกไม่ได้ เบิกได้เฉพาะคนที่รับราชการเท่านั้น คู่สมรสก็ได้แค่รักษา รักษานะเบิกคืนได้ เบิกจ่าย จ่ายส่วนกลาง จ่ายตรงเนาะ ไม่ต้องเสียตังค์ แต่ถ้าเราไปขอตรวจสุขภาพร่างกายประจำปี ก็จะต้องจ่ายเงินเอง แต่ก็ไม่แพงเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าทุกครั้งยายก็จะไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนนะเพื่อนๆ ถ้าโรงพยาบาลเอกชนนะ ทุกอย่างเช็คทุกอย่างเข้าอุโมงค์หรืออะไรประมาณเนี้ย ก็จะประมาณอยู่ที่หมื่นกว่า แต่ทีนี้เราลองถามที่หน่วยงานของรัฐ เขาก็บอกว่าจะเช็คอะไรบ้าง ก็ขึ้นอยู่ที่คนไข้เนาะ แต่ถ้าเช็คเรื่องมะเร็ง ก็อยู่วันนั้นเห็นสอบถามว่าอยู่ที่ 2,000 <coughs> ทำไมยายต้องเช็คเรื่องมะเร็งเพื่อนๆ เพราะว่าในครอบครัวของยายส่วนใหญ่เนาะ เซลล์มะเร็งเนี่ยมันมีอยู่ทุกคนแหละ มันก็อยู่ที่ว่าเราจะกระตุ้นมันให้มันออกมามากหรือน้อย ทีเนี้ยเราไม่รู้ แต่ช่วงนี้ยายรู้สึกว่ายายอืดท้อง แน่นท้อง ตรงใต้ราวนมมันเนาะ มันอืด มันจุก มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ เพราะว่าปกติแล้วเราจะเป็นคนที่ขับถ่ายได้ดี ทีเนี้ยช่วงนี้กินข้าวไป อืดจุก แล้วก็จะเจ็บ พร้อมที่จะเจ็บท้องอยู่ตลอดเวลา คือถ้ากินอะไรที่ มันก็ไม่รู้นะคำว่า รู้สึกว่ากินเข้าไปแป๊บเดียวมันอืด พอมันอืดแล้วบางทีมันก็ไม่อยากจะปวดท้อง มันจุก มันแน่น มันบอกอาการไม่ถูก รู้แต่ว่าเหมือนกับรถยนต์เนี่ยแหละพี่น้อง เราขับเป็น เราขับเป็น แต่พอรถมันจะเสียหายตรงไหน เราพอรู้ เราพอรู้นะ ว่า โอ้ มันมีอาการแบบนี้แบบนี้นะ มันขับไม่คล่องมือเหมือนทุกครั้ง ก็อาการตัวเราเหมือนกัน เพื่อนๆบอกว่าไปเช็คเดี๋ยวก็เจอนู่นเจอนี่ แต่ยายคิดไม่เหมือนกันนะทุกคน ถ้าเช็คแล้ว ถ้ามีทางพอรักษาหาย เราก็จะได้รักษาแต่เนิ่นๆ เนาะ ไม่ใช่ว่าไปตรวจเจอเอาระยะสุดท้าย มันรักษาไม่ได้ ยายอ้อยเห็นแม่ยายอ้อยแล้วชวนไปหาหมอ ไม่ไป ไปหาหมอเถอะแม่ <coughs> ไม่ไป ไม่ไป จนอาการแย่สุดๆ พอไปเช็คหมอ อ่ะ เป็นมะเร็งถุงน้ำดี ระยะสุดท้าย แล้วแกก็แก่แล้วเนาะ 70 กว่า พอรู้ว่าเป็นมะเร็งเท่านั้นแหละ ทรุดเลย คนเราเนาะ ยายอ้อยพยายามมองโลกบวก มองโลกให้สวย คิดบวกอะเนาะ ไม่ว่าโรคอะไรที่มันเข้ามาในร่างกายทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้ที่ยายกินยาประจำก็ความดันกับไขมันนะเพื่อนๆ ก็อยากอยู่ก็อยู่ไป แต่ความดันยายก็เหมือนกับว่าไม่เท่าไหร่เนาะ เพราะมีอาหารเสริม TP Mix Oil ของคุณอาอนุวัฒน์กินนะเพื่อนๆ อาหารเสริมนะคะ ไม่ใช่ยา แต่ถามว่าบรรเทาได้ไหม ความดันปกติไหม ตามที่ไปเช็ครอบสุดท้ายความดันปกตินะคะทุกคน แต่ยายก็กินไปเรื่อยๆ <coughs> สองกระปุกอะแค่ 390 ทุกคนกินไปเถอะ ชวนเพื่อนไปหาหมอ เพื่อนบอกไม่ไป ถ้าชวนกูไปกิน หากินกูไป <laughs> คนเราอะเนาะ ถ้าตัวเราไม่ดูแลตัวเรา แล้วใครจะไปดูแล รู้ว่ามันทรุด แล้วปล่อยให้มันทรุด คนเราอ่ะ มันจมอยู่กับเรื่องการเจ็บป่วย มันทรมานนะ แล้วก็บอกหาหมอเถอะ รู้ดีกว่าไม่รู้ จะมาอะไรก็มาเถอะ คนที่เป็นเขาก็หายเยอะแยะ แต่ว่ามันทรมานนะทุกคน มะเร็งน่ะ โรคเซลล์มะเร็งหรือโรคมะเร็งมันก็พฤติกรรมการกินของมนุษย์นี่แหละทุกคนเนาะ มะเร็งมันไม่ชอบเนื้อนะ มะเร็งมันชอบเนื้อสัตว์ ชอบเนื้อ เนื้อวัว เนื้อควายนะ ยิ่งใครที่กินดิบกินเลือดนะ โอ้โห มันเหมือนตัวพยาธิเนาะ วับตัว แล้วก็ขนมหวานของมัน รู้ ไปตรวจรู้ดีกว่าไม่รู้นะคะ ไม่ต้องไปกลัว ไม่มีเงินก็ไปหา <laughs> หาเงินทองของนอกกาย ไม่ตายเราหาใหม่ได้ แต่เรื่องโรคภัยถ้ามันมาแล้ว ถ้าเราไม่สกัดมันนะ มันก็จะลาม ลามไปจนเอาไม่อยู่อะทุกคน ไม่ต้องไปกลัว <coughs> เราก็เลยไปหาหมอกันดีกว่า รอผัดวันประกันพรุ่ง อะไรน้ำมันหมดจ้า ก็จะถึงปั๊มแล้วจ้า ขับรถทีไรน้ำมันหมดทุกที โอเค คลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ